สวัสดีครับผม คลิปนี้กะพามาเบิง NKR นะครับ NKR มื้อเช้าเอาไปเปลี่ยนลูกยางเบรกมาแล้วนะครับผม ง่อยน็อตอันนี้ไหม ไปเปลี่ยนลูกยางเบรก ล้อหลังนะครับ มันหัวนะครับผม มันเป็นรถจอดมาแล้วพอตอนเราขับมาสิมันเคลื่อนไหวนะครับ ยางเบรกนะครับล้อทางซ้ายนะครับ มาก็สิมาล้างนะครับบัดนี้ ผมก็ได้รื้อ พรม ออกนะครับผม รื้อ พรมอยู่ตีนนี่ครับออก รื้อล้างนะครับ คลิปนี้มีแม่บ้านมาเฮ็ดซอยนะครับ ก็เลยได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับ รถทุกคันผมสิล้างหม่องนี้นะครับผม รื้อล้างนะครับคันหม่องไหนเป็นสนิมผมก็สิ เอาสีกันสนิมทาให้นะครับผม แต่คันนี้นี่บ่มีเลยนะครับผม บ่มีสนิมนะครับผม สวยงามนะครับพื้นนี่ ก็มีแดงๆแน่ตามไอ้นี่มันนะครับ ฐานเกียร์มันนะครับ แต่มันเป็นเหล็กหนานะครับมันบ่เป็นหยังนะครับผม เบิ่งนะครับชัดๆนะครับผม ล่างออกนี่ก็สิ โอเคเลยนะครับผม ภายในสวยงามนะครับภายใน อันใดบ่ครบผมก็สิพยายามหามาให้นะครับผม ทางใน สีสันสวยงามนะครับ ผ้ายางตัวนี้ก็ยังห่ออมปุ่มอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมก็สิดึงออกแล้วครับผม เพราะว่า มันเก่าแล้วนะครับผมก็ดึงออกเลยนะครับแต่ว่าเจ้าของเก่ากับเจ้าก็ รักษาไว้นะครับผม ข้างหน้าก็ เรียบร้อยนะครับผม ดัดกันชนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม สิมีแตกบินอยู่น้อยหนึ่งนะครับอยู่ปลายนี่นะครับผม ข้างหน้าก็บุบนิดนึงนะครับนิดน้อยนะครับผมบ่หลายนะครับผม ขอออกก็ได้นะครับผม แต่ผมว่าสิบ่เฮ็ดสีนะครับผมสิเอา กาหน้านะครับ มาขัดนะครับผม ปล่อยมันเดิมๆนะครับ เบิ่งทางนี้ แล้วน้ำไม่ฉีดเลย น้ำฉีดแล้วก็เอาแฟบห้อยถูเลย
โอ้น้องตื่นดิโอ
เบิ่งนะครับผม เบิ่งไปนำกัน ผมกับเบิ่งคือกันนะครับผม ผมกับหัวกะ เอามาคือกันนะครับ ผมสีล่างออกจังซี่นะครับ ฉีดไปเลย ขีด ขีด ขีดแล้วก็เอาผ้าถูออก เอาผ้าลูบออกนำตัว อย่าขีดมันโป่งแห้ง อย่าขีดโป่งแห้ง เอ็นโป่งไปทั่วทีป เอาผ้ามาถูๆ ลูบๆ ออก นี่นะครับผม คันเราปล่อยไว้โดนนะครับ ก็สิ อาจสิเป็นสนิมได้นะครับผม ที่ว่าพื้นมันชอบผุนะครับผม ถ้าคนบ่ดูแลก็อาจสิผุได้นะครับ ในอนาคต แต่คันสภาพนี้ก็อีกหลายปีนะครับ ล้างออกแล้วนี่แฮ่งอีกได้หลายปีนะครับผม อยู่ได้อีกโดนนะครับ ล้างแฟบล้างหยังออกนะครับ เช็คเบิ่งนะครับ นี่หม่องใดแดงๆ แน่ก็สิสีแต้มไว้ให้นะครับผม พี่น้องเอาไปก็บ่ต้องห่วงนะครับผม ล้างไว้จักมื้อหนึ่งนะครับ ให้มันแห้งนะครับ นี่ก็แผ่นนะครับ แผ่นพื้นมันนะครับผม สวยงามนะครับ แผ่นพื้นอันนี้ บ่มีขาดเลยนะครับผม นี่ก็ผึ่งไว้นะครับผม ผึ่งแดดไว้ ปัดฝุ่นออก เสร็จก็ประกอบใส่นะครับ มื้อนี้ก็น่าสิได้แต่นี่นะครับ แต่สิได้แต่ภายในนี่แหละ ล้าง ที่มื้ออื่น สิล้างเครื่องคัดซี ล้างสีหัวสีกระบะนะครับ พร้อมใช้แล้วนะครับผม เบิ่งนะครับบัดนี้ ล้างออก สวยงามนะครับผม มา เบิ่งนำผมนะครับผม สติ๊กเกอร์ก็ ถอดออกนะครับผม มาที่ไปติดฟิล์มทางหน้าใหม่อยู่นะครับผม ฟิล์มมันจางนะครับ คอยเฮ็ดไปนะครับผม ราคาก็ขึ้นอยู่การเก็บงานนะครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดไฟเฮ็ดหยัง แต่ฝาครอบไฟนี่ก็สิเปลี่ยนออกนะครับนี่ เป็นสุคันเลยครับนี่ ฝาครอบไฟเกี่ยมมันนี่ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมันนี่ครับ เนี่ยครับผมเปลี่ยนออก เปลี่ยนออกก็ สุคันเลยครับ มันเหลืองนะครับ ตามอายุเขานะครับ แต่ว่าไฟหน้าบ่เหลืองนะครับ ไฟหน้างาม กับคิ้วมันนะครับ ตาหวานนะครับ เอ็นเชียตาหวาน เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ราคากะ เปิดไว้อยู่ตอนนี้ก็เปิดอยู่ 370,000 นะครับ ต่อรองกันได้นะครับผม ต่อรองกันได้ พูดคุยกันได้ครับ บ่ยากนะครับ คิ้วทางล่างก็สิสั่งซื้อแล้วมาให้นะครับ คิ้วตาทางล่างนี่ครับ เห็นบ่ครับ ฝั่งนั้นมีนะครับ ฝั่งนี้บ่มีนี่ เดี๋ยวซื้อมาใส่ให้นะครับ สวยงามนะครับผม โอ้ เหลี่ยมยบๆนะครับผม ของเพิ่นก็ดูแลไปท่าดีนะครับ รถมันใช้งานหน่อยนะครับผม นี่แหละครับผม ว่ามันไหม้หน่อยๆนี่ มันต้องเบิ่งหลายอย่างร่วมกันนะครับ สภาพมันเป็นจั่งใดนะครับผม ผู้ซื้อไปก็ได้ของดีไปนะครับผม ล้างออกนะครับ แต่เก่าผมเฮ็ดผู้เดียวนะครับผม แต่เก่านี่ผมสิเฮ็ดผู้เดียว สิบ่ได้ ให้แม่บ้านซอยอยู่นั่นล่ะครับผม แต่ว่า ซอยเสร็จซื่อๆนะครับผม ก็เลยสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับผม เฮ็ดเองมันนั่นถืกใจเจ้าของนะครับ เบิ่งนะครับ อันนี้ล้างแค่น้ำสีดออกก่อนนะครับ อันนี้ก็สิเอาแฟบถูอีกรอบนึงนะครับ บัดนี้ ถูออกนะครับผม โอ้ เป็นจั่งใดครับผม สมราคา 370,000 บ่ครับผม กับบ้านนี่กับบักอย่างแข็งเลยนะครับ <laughs> ใส่จนหลานบวชหมดแล้วครับนี่ เฮาซื้อขายตามสภาพมานะครับผม เฮาก็พอใจซื้อก็จั่งซื้อนะครับ ไปตีนั่นตีนี่เขาเจ้าหลาย เจ้าก็ว่า มันก็สภาพนี้นะครับผม มันเป็นรถมือสองนะครับ มันบ่แม่นรถใหม่ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้ ขับมาผม 600 โลนะครับ เมื่อวานเหยียบมาในการอยู่นะครับผม แต่เครื่องบ่ดีบ่แล่นฮอดบ้านนะครับ <laughs> เอา คลิปนี้ก็เว้าหลายแล้วนะครับผม จบคลิปส่ำนี้นะครับผม รอติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าผมสิถ่ายหยังให้เบิ่งนะครับ รถคันนี้นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม กดหยังก็กดโลดนะครับผม ว่าแต่กดให้นะครับผม สวัสดีครับผม